สวัสดีค่ะ อ้อมรอบโลกนะคะ ก็หายหน้าหายตาไปนานเลยทีเดียว ก็ไม่ได้เที่ยวเลย เพราะว่าเป็นช่วงสถานการณ์โควิดเนาะ ด้วยความที่แบบว่า กลัวค่ะ แต่ว่าวันนี้ อดใจไม่ไหวแล้วจ้า แล้วอยากมาเที่ยวนะ ก็ตอนนี้อ้อมอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ เดินทางมาด้วยรถส่วนตัวจ้า ตอนนี้อ้อมอยู่ที่ The Bit Lord นะคะ เป็นคาเฟ่ที่เขาใหญ่นะคะ ที่ตกแต่งสไตล์ยุโรปค่ะ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะมาทานข้าวเที่ยงที่นี่ ดูก่อนว่า จะทานไหม ต้องขึ้นอยู่กับ แม่ <laughs> ว่าเขาจะชอบอาหารแนวนี้หรือเปล่านะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า เนื่องจากว่าไป survey ข้างในมาแล้วคนค่อนข้างเยอะเนาะก็เลยจะไม่ได้แวะทานอะไรที่ร้านนี้นะคะ ได้แต่แค่ขอขโมยที่เขาถ่ายรูปเท่านั้นเอง เออ ก็นี่ขนาดมาวันธรรมดาเนี่ยคนยังเยอะเลยอะ่ะ ก็ ไม่รู้ว่าจะต้องมาช่วงไหนถึงจะได้แบบคนน้อยๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งที่นี่มีที่พักด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูรายละเอียดมาก็ลองไป search หาในอินเทอร์เน็ตเอานะ ก็เดี๋ยวเราไปหาทานข้าวที่อื่นกันดีกว่า ไปค่ะ ตอนนี้อ้อมก็อยู่ที่ที่พักแล้วนะคะ คืนนี้อ้อมพักที่ทอสคาน่าค่ะ แล้วก็คือที่เนี่ยเขามีหลายโซนให้พักเนาะ อ้อมเลือกโซนทาวน์สแควร์ค่ะ ก็เป็นห้องนอนแบบสองคน แต่ว่าวันนี้อ้อมมากันสามคนเนาะ ก็เลยเสริมอีกเตียงหนึ่ง ดูข้างในกันดีกว่า นี่เขามีแบบเนี่ย มีโต๊ะให้นั่งกินข้าว ห้องใหญ่มาก อันนี้มีบาร์ ของต่างๆนานา มีน้ำให้ทานฟรี ส่วนอันนี้แบบว่ามีคิดตังค์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่น เป็นโซนนั่งเล่น แต่ว่าตอนนี้เป็นเตียงเสริมเนาะที่เสริมมาสำหรับนอนสามคน เตียงใหญ่ค่ะ สวยมาก วิวดีมาก วิวดีเวอร์ ส่วนห้องน้ำนะคะ ก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อ bath bomb มา หาซื้อไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าทริปนี้เป็นทริปที่แบบกระทันหันมาก ตัดสินใจมาก็มาเลย นี่ อ่างอาบน้ำแล้วแบบห้องน้ำใหญ่มาก แทบจะเป็นห้องนอนได้เลย ไปดูวิวข้างนอกดีกว่า ก็คือห้องนี้เป็นห้องวิวภูเขานะคะ นี่มีโซนนั่งเล่นตรงนี้ด้วย นี่มองไปเห็นวิว ตรงนู้น คือวิวสวยมาก สวยอ่ะ สวยไหมแม่ ชอบไหม เป็นไงคะ ชอบไหมคะ ที่ตรงนี้ <laughs> ดูดิ ดูดูดูชุดคุณแม่ ดูชุดแม่ วัยรุ่นกว่าเราอีกอะเอาจริงๆ <laughs> ไปเดี๋ยวอ้อมขอตัวพักผ่อนก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราไปหาอะไรกินที่โครงการกัน เพราะว่าโครงการใหญ่มาก แล้วก็มีร้านอาหารหลายร้านพอสมควร เดี๋ยวขอไปเลือกก่อน เออ ลืมบอก ลืมบอกว่าคือเขาใหญ่ขนาดไหน ขนาดที่ว่าให้ ให้แผนที่โครงการเรามาเลยเนี่ยนะ หาก่อนอยู่ไหน เนี่ย ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็น Town Square นะ ก็คือเป็นโซนที่เราพักเนาะ แล้วก็มีพวกอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด นี่อันนี้เป็น hotel อะไรก็ไม่รู้ว่ายังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยอะแล้วก็อันนี้เป็น แผนที่ของโครงการทั้งหมดนะคะ ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่มีเยอะนะคะ ก็มีทั้งร้านอาหาร มี คลับเฮาส์สระว่ายน้ำ ฟิตเนส เอ่อ สปา มีสนามกอล์ฟ มีอะไรอีกอะมีที่ขี่จักรยาน มีโซนสำหรับแบบปั่นจักรยานเล่นอะไรประมาณนี้ ก็เราเช่ากับเขาได้เลย มันมีระยะทางประมาณ ห้า กิโล หรือไม่ก็ มีอีกที่หนึ่งคือ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวว่ากันอีกที เพราะว่าตอนนี้มาเช็คอินคือเย็นมากแล้ว ขอตัวไปพักก่อนสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันดีกว่า ก็ เรื่องถ่ายรูปเดี๋ยว เอาไว้เป็น plan พรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้กะว่าจะอยู่ที่นี่ทั้งวันเลยประมาณนั้น ซึ่งวันนี้นะ อ้อมอยู่ที่ทาวน์สแควร์ใช่ไหม แต่ว่าจะไปกินข้าวที่ ลาโก้คลับเนาะ เป็น เป็นร้านอาหารไทย เออ ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นร้านอาหารอิตาลีนะคะ เราจะต้องขับรถไปหรือว่าจะนั่งรถตู้ส่วนรวมของเขาก็ได้ แต่ว่าต้องไปขึ้นที่ล็อบบี้ด้านหน้า ก็เลยว่า ขับรถไปดีกว่า ไป ตอนนี้ถึงที่คลับลาโก้แล้วนะคะ แต่ว่าเผอิญว่ายังไม่ได้หิวเท่าไหร่ก็เลยมาเดินเล่นตรงโซนนี้ใกล้ๆคลับลาโก้ก็จะเป็นโรงแรมที่พักเนาะ ก็เดี๋ยวเราเดินเล่นถ่ายรูปแถวๆนี้กันก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ ร้าน คลับลาโก้แล้วนะคะ เราก็สั่งอาหาร เอ่อ ร้านตรงนี้จะเป็น อาหารอเมริกันแล้วก็อาหารไทยนะ เดี๋ยวรอดูเมนูกันดีกว่าว่าเราสั่งอะไรกันมา
สั่งไทย
นี่ให้ดูวิว เป็นทะเลนิดนึง แล้วก็มีสระว่ายน้ำข้างล่าง
ๆก็ได้
ด้านหลังตรงนู้นก็จะเป็นพูลวิลล่านะ เป็นโซนที่พักแบบพูลวิลล่า ที่สั่งมาวันนี้เป็นข้าวอบสับปะรดนะคะ แล้วก็ อะไรนะ หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ซีฟู้ดวาซาบิ อ้าหก แล้วก็เนื้อ หมักจิ้มแจ่ว มาลองชิม ข้าวอบสับปะรดกันก่อนดีกว่า
ไปดูวิธีทำ
กินพริกไทยเต็มเลย
นี่กินกับ กินกับไวน์ถ้าจะดี
อืม พริกไทยนำมาก นี่ หอยแมงภู่อบซอสวาซาบิ น้องบอกอร่อยมาก อืม อร่อย อร่อย
นี่น่าจะเป็น
แต่ว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นซอสวาซาบิเลยนะ
อืม
เหมือนมีความเป็นยำเปรี้ยวๆมากกว่า
ก็ต้องไว้ตังจีนคนจะได้ไม่เห็นเรา
นี่ เนื้อ เสือร้องไห้ หมักจิ้มแจ่ว ก็คือสั่งเป็นระดับ ความสุกของเนื้อได้นะ ปกติอ้อมจะชอบกินมีเดียมแรนะ แต่ว่าแม่อยู่เลยขอมีเดียมแล้วกัน แม่บ่มักของดิบ อืม กลับมาอยู่ที่ Town Square แล้วนะคะ ก็ มื้อนี้หมดไปที่ประมาณพัน เศษๆอ่า ก็ราคาอาหารก็ราคาโรงแรมทั่วไปอะเนาะ ก็ ถือว่าราคา ราคาอาหารก็ถือว่าทั่วไปเนาะ สามอย่างก็เป็นราคาโรงแรมมาลองชิมกันได้ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้อาจจะลองไปทานอาหารร้านอื่น ก็เดี๋ยวลองเดินเล่นแถวโซน Town Square ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวค่อยขึ้นห้องกันอีกที ตอนนี้เราอยู่ใน Vino Cafe นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่กาแฟขนมแล้วก็ขายไวน์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขายังอยู่ในมาตรการที่ว่ายังทานแอลกอฮอล์ในร้านไม่ได้เนาะ เดี๋ยว
อันนี้อย่าทำตกใช่ไหม
อืม ใจเย็น เดี๋ยวลองดูดีกว่าว่า
แม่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 อย่าทำตกอย่ามาตรงนี้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เราจะ ซื้อไวน์ไปกินที่ห้องไหม สรุปแล้วก็คือว่า ไม่ได้ซื้อขึ้นมาจ้า มีไวน์ที่เขาเสิร์ฟให้อยู่ที่ห้องอยู่แล้วเนาะ ก็ซื้อในห้องเลยละกัน แอ <laughs> เพราะว่าข้างล่างทางเราก็ไม่ใช่สายนั้นสักเท่าไหร่ ก็เมื่อกี้ไปอาบน้ำมา มีอุปกรณ์ให้หมดทุกอย่างเลยนะ คือไม่ต้องเตรียมอะไรเลยจ้า เอาไปแค่โฟมล้างหน้าก็พอ ชิลๆไปคืนนี้ อ่า กลิ่นไวน์มันกลิ่นนี้ใช่ปะ อืม ฮะ ฮึ ฮะ ไม่ใช่ทางจริง คืนนี้ก็ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะไป ทัวร์รอบๆรีสอร์ทกัน บ๊ายบาย Good night ค่ะ Morning ค่ะ เดี๋ยวได้เวลาอาหารเช้าแล้วก็คือ เอ่อ แต่ละโซนที่พักนะคะ ก็จะมีโซนอาหารเช้าของแต่ละโซนเลยนะ วันนี้จำชื่อร้านไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันดีกว่าว่าชื่อร้านว่าอะไร ถึงแล้วชื่อว่าร้าน
อืมจะอ่านจริงเหรอ
ร้าน <laughs> คาเฟ่คาเฟ่เดลมูซิโอ อ่านถูกปะ <laughs> ก็คือเขา มีอาหารเช้าให้ฟรีสำหรับคนที่พักที่นี่เนาะ เอ่อ เปิดบริการทานอาหารเช้าตอนตั้งแต่ เจ็ดโมงถึงสิบโมงครึ่ง ไปดูรายอาหารข้างในกันดีกว่า ไปจ้าหลังจากทานข้าวเสร็จแล้ว ตอนแรกก็ว่าจะเช่ารถกอล์ฟค่ะ แต่ว่ารถกอล์ฟเต็มหมดแล้ว ต้องรออีกสองชั่วโมง ก็เดี๋ยว เดินเล่นแถวๆ อะไรวะ อะไรสแควร์วะ ชื่ออะไรนะ ทาวสแควร์ <laughs> ทาวสแควร์ก่อนแล้วกัน ไปไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็เอ่อฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่ๆนะคะ ให้ดูแบบ feeling บรรยากาศหลังฝนตก ก็แบบโอ้โห อากาศดีเวอร์ <laughs> เดี๋ยว ตอนนี้เย็นและก็เดี๋ยว กำลังจะ ไป เล่นน้ำกันสักนิดสักหน่อย เออเพราะแล้วก็ เออที่เนี่ยแต่ละโซนก็จะมีห้องน้ำเอ้ยไม่ใช่ ห้องน้ำอะไร สระว่ายน้ำ <laughs> ของแต่ละโซนเลย เออ ซึ่งใกล้ที่สุดในทาวน์สแควร์ก็จะเดินมานิดเดียว ไปไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่า ก็คือน้ำหนาวมากค่ะ วันนี้ก็วันที่สามแล้วนะคะ ซึ่งเป็นวันที่อ้อมจะต้องเช็คเอาท์ออกจาก ที่นี่แล้วนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันให้ด้วยนะคะ สำหรับที่พักที่นี่นะคะ อ้อมจองผ่าน Agoda ค่ะ ซึ่งตกจริงๆแล้วประมาณคืนหนึ่งประมาณ หกพัน หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย นี่แหละจำไม่ได้ไม่แน่ใจเนาะ เพราะว่าราคามันอยู่แล้วแต่ช่วงแล้วแล้วแต่วันที่เราเข้าพักนั่นเอง อ้อมลองทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ที่นี่นะให้เราเช็คอินได้ตอนบ่ายสอง แล้วก็ เช็คเอาท์ภายในเที่ยงครึ่ง เออที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าที่หลายๆที่อ่ะเขาให้เช็คเอาท์ได้ตอน สิบเอ็ดโมงใช่ป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเราลากยาวได้ถึงเที่ยงครึ่งเลยนั่นเอง วันนี้อ้อมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย